ครับสวัสดีครับ มาถึงแล้วครับร้านอะไหล่ แมคโคร ถึงแล้วครับ ก็ อ่ะ จากรู้ร้านเนาะก็ มันอยู่ตรงนี้ก็ ทวีกิจ ออกมาตรงนี้ก็เป็นแยกครับ สี่แยกครับผม สี่แยก แล้วก็มา มาก็ ทางนู้นก็จะเป็นทวีกิจแกก็จะอยู่กึ่งกลางครับ อยู่กับไอ้ตรง เช็ครถเนี่ยตั้งศูนย์ ยางเนี่ยครับ ร้าน แล้วร้านแกก็จะมีต้นมะขามนี่ เป็นร้าน เราดูแบบดูเล็กๆแต่ไม่เล็กนะครับข้างในเนี่ยโอ้โหกว้าง องอาจอะไรมีทุกรุ่นครับผม มีทุกรุ่นเลยแล้วแต่ อยากได้รุ่นไหนครับมาสอบถามแกเลย ร้านร้านแกชื่อว่าอนุศาสตร์แท็กเตอร์นะครับผม อนุศาสตร์แท็กเตอร์ก็ มาถึงก็ เสียเขาเสียตินเขาเข้าไป บอกอะไรคุยอะไรอยู่ก็กำลังคุยอยู่ครับ พวกคอทรงคอโซ่สลัก ทุกรุ่นครับผมมี อนุศาสตร์แท็กเตอร์นะครับก็ ถ้า ออกมาเมืองก็จะเป็นมาเป็นสี่แยกผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกสี่แยกอะไร ก็เป็นทวีกิจครับ เลยทวีกิจมา นิดหนึ่งก็จะมาเห็นร้านแกแล้ว ไป กลับแล้วครับได้อะไรแล้ว ได้อะไรยังครับ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วใช่ไหม
ครับ
โดยที่ไม่แพง
ไม่แพงครับ ไม่แพงร้านนี้
สองพันกว่าบาท
สองพัน เจ็ดร้อยบาท
<laughs> แกขายน็อต ให้ตัวไม่กี่บาทเองเนาะ
อืม
น็อต
กันเองเนาะ
ว่ากันเองกันเองอ่ะ
กันเองกันเองเนาะ
ครับ อ่ะเราก็ จะเดินทาง กลับ กลับ อำเภอบ้านกรวด เราออกจากร้านแกแล้วนะครับ นี่ ออกจากร้านแกแล้ว
ร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ไอ้กึ่งกลางทวีกิจกับสี่แยก ไอ้ตรงนั้นเขาเรียกสี่เรียกสี่แยกอะไร ตรงไอ้ตรงนั้นอ่ะเขาเรียกสี่แยกอะไร นี่พอพอออกจากร้านแกมาก็จะเห็นทวีกิจนะครับผม
ไม่รู้
ทวีกิจ ซูเปอร์เซ็นเตอร์ แล้วเราก็จะวิ่งตามทางรถไฟไปเลย ลัดเลาะไปตามทางรถไฟครับ ตรงนี้ก็ ใจเย็นๆหน่อยบางทีรถก็อาจจะมาเร็ว แล้วก็ ครับ ตรงนี้จะเป็นดึกดื่นดื่นจะเป็นสวนอาหารนะครับผม เข้ามาแบบนั่งกิน
เป็นร้านอาหาร
อืมเป็นร้านอาหารใช่ไหม
ไม่ใช่สวนอาหาร
เออเป็นเป็นร้านอาหารนะครับเรา อืมก็บางทีผมก็ใช้ศัพท์ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เราเข้ามานี่เรา เลือกร้านได้เลยนะครับเราจะกินร้านไหน นี่ครับ
นี่ร้านนี้อร่อยผมเคยมากินบ่อย
ไหน
อ่า นี่
เนี่ย
มิสเตอร์ มิสเตอร์จิ้มจุ่ม
มิสเตอร์จิ้มจุ่มอ๋อมากินจิ้มจุ่ม อืมเป็นร้านใหญ่เลย
ร้านนี้อร่อย
ครับ คือบุรีรัมย์นะครับต้องเข้าใจนะครับเพราะ มานี่ต้องกินเบียร์ช้างนะครับ <laughs> ใช่ไหม <laughs> มาต้องกินเบียร์ช้างนะครับสำหรับคอลีโอนี่ถ้ามาบุรีรัมย์นี่แบบต้อง ลีโอก็มีครับผมพูดเล่นเฉยๆหรอก <laughs> เราอยากจะสั่งลีโอก็ได้ครับผมแต่ก็ส่วนมากก็ จะเป็นช้างแหละครับ ที่จะติดป้ายช้างเนาะ ก็สนามกีฬาอะไรนะ นะ สนามกีฬาเขาเรียกสนามกีฬาอะไร
ช้างอารีนา
ช้างอารีนา ไม่อีกอีกอีกหนึ่งอ่ะอีกหนึ่งอ่ะสนามใหม่อะไร
ไอโมบายสเตเดียม
เออสนามไอโมบายสเตเดียมครับ ไอโมบายสเตเดียมก็ อันนี้ก็เป็นภาษาศัพท์ที่นักข่าวหรือ อะไรที่เขา อ่านและเขารายงานกันเนาะแต่เราก็สนามช้างใช่ไหม
ครับ
สนามช้างหรือสนามบุรีรัมย์ เออก็ นี่แหละครับ พอเราวิ่งแยกเข้ามาแล้วก็อีกไม่ไอประมาณกิโลหรือสองกิโลก็จะ วงเวียนครับจะเป็นวงเวียนช้าง วงเวียนนี่ ผม ก็ เข้าเมืองบ่อยแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเรียกวงเวียนอะไร วงเวียนช้างแต่ชื่อมันนี่เขามีชื่อเรียกอยู่นะครับ เสียรู้ไหม
หืม
รู้ไหม
แบบไหน
วงเวียนอะไรวงเวียนที่วงเวียนช้างเนี่ย
นี่นะ
อ่าเขามีชื่อเรียกอยู่ เขาเรียกเรียกวงเวียนอะไรอ่ะ แต่ส่วนมากก็เรียกแต่วงเวียนช้างเลยใช่ไหม
อืม วงเวียนช้าง
<laughs> แต่เขามีชื่อนะเขามีชื่อของเขาเรียกอยู่ครับ
วงเวียนอะไรอ่ะ
แต่ผมเข้าเมืองบ่อยอะไรบ่อยก็แล้วแต่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาเรียกวงเวียนอะไรแต่ ผมก็เรียกแต่วงเวียนช้างนี่แหละ ก็เป็นอนุสาวรีย์ช้างไง ก็เรียกแต่วงเวียนช้างแต่เขามีชื่อเรียกของเขาอยู่ครับใครรู้ช่วยบอกผมด้วยนะครับผมว่าเขาเรียก วงเวียนอะไร
วงเวียนไปก่อน
<laughs>
ผมเห็นป้ายอยู่เมื่อกี้สีเหลืองๆ
ใช่ไหม
อืม
เออวงเวียนไปก่อนเนาะ
ครับวงเวียนไปก่อน
เราลืมอ่านว่ารถหรือเปล่า <laughs>
รถอยู่ในวงเวียนไปก่อน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> โอ้ ตายแล้วอันนี้ก็จะเป็นชั่วโมงเร่งด่วนแล้วแต่เราไม่ต้องห่วงครับเพราะเราอยู่ข้างนอกแล้ว อันนี้
ไปทางกระสัง
ไป ดูใครต่อหรือเปล่า
ไปดูไอ้ไทย
เข้าไปดูแต่ไทยต่อป่ะ ไปกระสังเข้าไปดูเจ้าสมลายครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
สบายดีไหม
สบายดีไหม <laughs> สลักจะหลุดอีกหรือเปล่า <laughs> แถวนี้ก็เริ่มพัฒนาเริ่มบูรณะแล้วครับผม เดี๋ยวโรงแรมนี้จะก็ ผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวเราก็ จะเห็นพอเขาติดป้ายขายแล้วแต่เดี๋ยวก็มีคนใหญ่คนโตหรือคนรวย เขาจะมาบูรณะ เป็นโรงแรมที่ น่าพักน่านอน อ่ะ อ่ะครับแล้วคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมก็
โอ้ยังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวจะ ไปดู เจ้าส้มลายครับโดยเจ้าส้มลายอาจารย์ไทยไอ้ตรงนี้เขาเยไอ้เขาเรียกแยก แสงรุ้งนะครับ
ฮะ
แยกแสงรุ้ง
ตรงเนี้ย
ครับเพราะมันไป เพราะ โซนนี้จะเป็นรถสิบล้อเขาวิ่งกันเพราะโรงโม่หินเนี่ยเขาจะออกมาทางนี้แหละ ออกออกวิ่งทางนี้เป็นทางออกนอกเมือง อ่ะขอจบเพียงนี้นะครับผมสวัสดีครับ